สวัสดีครับ งานสารสนเทศนะครับ วันนี้มาซ่อมเครื่องปริ้นนะครับ Canon จี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ Error พี ศูนย์เจ็ด นะครับ นั่นก็คือเป็นอาการของซับหมึกเต็มนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ก็คือมากดตรงนี้นะครับ เพื่อทำการปิดเครื่องนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเอานิ้วชี้นะครับ มากดที่ตรงนี้ นิ้วตรงนี้นะครับ ก็คือนิ้วชี้กดที่ฟังก์ชันการการทำงานนะครับ แล้วก็ปุ่มนะครับ เปิดนะครับ พร้อมกันนะครับ เสร็จแล้วปล่อยปุ่มการทำงานนะครับ มาที่ปุ่ม stop นะครับ ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วปล่อยครับ อ่า รอสักครู่นะครับ รอให้เครื่องมันทำงานเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการกดปุ่มต่อนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวเกินไป อ่า โอเคครับ เมื่อไฟกระพริบนิ่งแล้วนะครับ ให้มาที่ตัวปุ่ม stop นะครับ อีก ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วมากดที่ปุ่มเปิดนะครับ อ่า อาการนี้ก็เกี่ยวข้องกับซับหมึกเต็มนะครับ เพราะว่าบางทีเราใช้งานไปนะครับ ปริ้นงานไปเยอะๆนะครับ อาจจะทำให้ซับหมึกนะครับเต็มได้นะครับ หรือมีการแก้ไขอะไรต่างๆนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ก็หยุดแล้วนะครับ ให้เรามากดปุ่ม stop อีก ห้า ครั้งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็กดปึ๊บรอจนกว่าเครื่องจะนิ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าหมวดไหนหรือว่าหน่วยงานไหนนะครับ ที่มีปัญหานะครับ ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้เองนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอาไปเข้าร้านนะครับ อันนี้ก็เป็น case study หรือว่าเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาโดยที่เราสามารถแก้ไขปัญหาเองนะครับตอนนี้นะครับมันก็จะเทกระดาษออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะกดตัวนี้อีก ห้า ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็กดเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรากดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เรารอนะครับ แล้วก็เครื่องมันดับไปนะครับ เสร็จแล้วเราเกิดใหม่ แล้วก็มันก็จะพร้อมใช้งานนะครับ ทีนี้เราก็จะมาแก้ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือปริ้นกระดาษแล้วสีดำไม่ออกนะครับ จะต้องทำยังไง